หลาย ๆ คนยังไม่รู้จักตัวเองเลย หลาย ๆ คนยังไม่รู้เลยว่าความสุขคืออะไร หรือหลายคนครับยังหลอกตัวเองอยู่กับความสุขปลอม ๆ ที่เราคิดว่าฉันน่าจะมีความสุขมั้ง ข่าวดีครับสำหรับคนที่อยากจะบริหารจัดการตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ เร็ว ๆ นี้โอมจะมีจัดสัมมนาที่ชื่อว่า Emotional Hypnotic Therapy ครับ เป็นหลักสูตรสอนการสะกดจิตบำบัดครับ เราเรียนรู้กัน สอง วันเต็ม ๆ แบบเข้ม ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีตั้งแต่สมอง การบริหารจัดการ อี คิว หรือแม้แต่การสะกดจิตครับ เราจะ break down step ในการสะกดจิตบำบัดออกมาเป็น สิบสี่ ขั้นตอนครับ เพื่อให้คุณนั้นเป็นมืออาชีพในการบำบัดและสะกดจิตอารมณ์คนครับ ดังนั้นนะครับหลายคนที่ยังหลอกตัวเองว่ามีความสุขหรือยังไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้จริง ๆ นะครับ บอกเลยว่าหลักสูตรนี้นะครับ EHT ตอบโจทย์คุณมาก ๆ เพราะหนึ่งเลยนะครับ คุณจะได้พาใจของคุณออกมาดูว่าไอ้จริง ๆ อารมณ์ที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณนั้นมันคืออะไร เราจะเข้าไปวัดค่ามัน เราจะไปจับและแยกแยะชนิดของอารมณ์ลบเหล่านั้นครับ ผมอยากให้คุณนึกภาพครับว่ามันเหมือนการอาบน้ำเลยครับ ตัวคุณสกปรกในแต่ละวันคุณยังมีการอาบน้ำเพื่อชะล้างให้ร่างกายของคุณสะอาด แล้วความสุขหรือใจของคุณล่ะครับ ความเครียด ความเศร้า ความเสียใจ ความโกรธ ความโมโห ทุกอย่างที่มันหล่อหลอมและเกาะอยู่กับใจคุณครับ ถึงเวลาเราต้องขูด แงะ แล้วก็ทำลายชะล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปให้หมดครับ และการสะกดจิตบำบัดเนี่ยแหละครับ จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณนั้นได้อาบน้ำจิตใจของคุณ กลับมาสะอาดสดใหม่ เป็นคนที่มีความสุขอีกครั้งครับ ดังนั้นนะครับผม ถ้าหากว่าคุณสนใจแล้ว คุณลองฟังเสียงคนเหล่านี้ดูครับ ว่าเขาเรียนรู้แล้วเขาได้ผลลัพธ์อะไรกันบ้าง
คุณโอมสอนโดยที่ออกจากข้างในออกมา
เป็นคนที่คล่องแคล่วพลังงานสูง แล้วก็สามารถร้อยเรียงความเข้าใจได้เป็นลำดับขั้น แล้วก็ย่อยออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าเราเป็นมนุษย์อะเออมัน <laughs> มันคือมันมันเหมาะกับทุกคนจริงๆ เพราะว่าปัญหาหลักๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้เกิดจากผู้อื่นนะปัญหามันเกิดจากตัวเราเองอะถ้าเราแค่เคลียร์ตัวเองอะมันเท่ากับว่าเราก็จะอยู่แบบเรามีความสุขมากขึ้น
เวลาเราแบกแล้วเดินเนี่ยมันจะหนัก แต่ว่าพอมาเรียนกับคุณโอมอะก็คือเอาของที่เราคิดวิตกกังวลแล้วเนี่ยวาง แล้วทำให้เราทำงานด้วยความสุขความสนุก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกทำงานเราจะประสบความสำเร็จแบบง่ายดาย
สำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองนะ อันดับแรกมันก็ต้องเปิดใจก่อน เปิดใจเข้ามาเรียนรู้ก่อน เปิดใจเข้ามาเรียนรู้แล้วมันก็เหมือนเราสามารถต่อยอดนะ หยิบอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอยากเป็นคนหนึ่งนะที่เข้าใจตัวเองทำไมเราเป็นคนที่ใจร้อนจังเลยอะถ้าเราอยากรู้ว่าทำไมเราใจร้อนอะแนะนำว่าต้องมาเรียน
เอาละครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรต้องลังเลครับ นอกจากทักเข้ามาใน inbox และถามทีมงานของโอมเลยครับ ตอนนี้เลยนะครับ เพื่อชีวิตของคุณครับ